ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาคสี่ Ultimate Fighting ตอนที่เจ็ดร้อยแปดสิบสี่กะโหลกมังกรทองศักดิ์สิทธิ์ กะโหลกมังกรทองศักดิ์สิทธิ์ว้าวห้าห้ากำไรมหาศาลเฉียนเล่ยนั่งลงอย่างเร่งรีบ แต่ในไม่ช้าเขาก็พบว่ามันดูเหมือนเป็นไปได้ไหมที่กะโหลกจะหลอมรวมกับเขาแล้วไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดไม่มีการปฏิเสธและการหลอมรวมก็เสร็จสมบูรณ์ในเวลาอันรวดเร็ว ท้ายที่สุดเฉียนเล่ยยังคงมีประสบการณ์และสะสมความรู้อยู่บ้างเขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกสับสนเล็กน้อย เป็นไปได้ไหมว่าความเข้ากันระหว่างตัวเขากับกระดูกวิญญาณนี้คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และการหลอมรวมเข้าด้วยกันนั้นง่ายมาก เขาหลับตาและนั่งสมาธิเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์เขาจึงได้ยืนยันอีกครั้ง อันที่จริงกระดูกวิญญาณนั้นหลอมรวมเข้าไปในร่างกายของเขาอย่างสมบูรณ์เป็นเพียงว่าเขาไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงใดๆนอกเหนือจากการเพิ่มพลังจิต ด้วยความสงสัยเฉียนเล่ยยืนขึ้นและเดินกลับไปที่หลานซวนหยูและคนอื่นๆเจ้ายังไม่เจออีกหรือหลานซวนหยูอดไม่ได้ที่จะถามเมื่อเห็นเขากลับมามือเปล่า เฉียนเล่ยส่ายหัวและพูดว่าข้าพบแล้วและข้าก็หลอมรวมเข้ากับมันเรียบร้อยแล้ว หลานซวนหยูผงะไปครู่หนึ่งหลอมรวมเร็วมาก เจ้าเลือกหัวกะโหลกอะไร เฉียนเล่ยกระพริบตามองไปที่เอ้อหมิงที่อยู่ด้านข้างและกล่าวว่า มันบอกว่านี่คือมังกรทองคำศักดิ์สิทธิ์ต่อหน้าเอ้อหมิงเขาอายที่จะพูดว่าเป็นราชาแห่งสัตว์วิญญาณ มันพูดเหรอเอ้อหมิงประหลาดใจเช่นกันมันพูดได้อย่างไร เฉียนเล่ยกล่าวว่าดูเหมือนว่ากระดูกวิญญาณนี้จะมีสติปัญญา มันบอกข้าว่ามันเป็นมังกรทองคำศักดิ์สิทธิ์และเป็นปรมาจารย์ของเทพสัตว์อสูรตี้เทียน เจ้าว่าอะไรนะปรมาจารย์ของเทพสัตว์อสูรตี้เทียนนี่เป็นเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ของโลก ปรมาจารย์ของเทพสัตว์อสูรตี้เทียนอยู่ที่ไหนปรมาจารย์ของเขาคือเทพมังกรที่สอนเขาด้วยตัวเองปรมาจารย์มังกรทองคำศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ไหน เขาสามารถบอกได้ว่ามังกรทองคำศักดิ์สิทธิ์ไม่มีอยู่ที่นี่เลยถึงแม้จะเป็นสายเลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงอย่างมากที่สุดก็คือมังกรตัวจริงระดับเดียวกับเทพสัตว์อสูร มันเป็นมังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดหรือเปล่าเจ้ามีสมองไหมเจ้าเคยได้ยินเกี่ยวกับคุณลักษณะด้านมืดที่กำลังมองหาคุณลักษณะแห่งแสงหรือไม่เอ้อหมิงกล่าวอย่างโกรธเคือง เมื่อได้ยินสิ่งที่เขาพูดเฉียนเล่ยก็ตื่นขึ้นและจู่ๆก็เงียบเสียงไปแล้วกระดูกวิญญาณอะไรที่ข้าหลอมรวมเข้าด้วยกันล่ะ เมื่อดวงตาของเอ้อหมิงขยับมือขวาของเขาก็คว้าไว้และเฉียนเล่ยก็ถูกกลืนเข้าไปต่อหน้าตัวเองเขายกมือขึ้นและกดลงบนหน้าผากของเขา ท่านปรมาจารย์ไม่ต้องกังวลเขายังเด็กในขณะนั้นเสียงที่ประจบสอพลอก็ดังขึ้น จากนั้นหมอกสีทองก็ลอยออกมาจากหูของเฉียนเล่ยก่อตัวเป็นวายร้ายที่ประจบประแจง ใช่มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดูเหมือนมนุษย์สูงเพียงฟุตและหัวก็ใหญ่มากครอบครองเกือบครึ่งหนึ่งของร่างกายทั้งหมด ดวงตามันก็ใหญ่มากเช่นกันลูกตาหมุนไปรอบๆหูที่สั้นซึ่งดูแปลกมากถ้าเป็นแบบนี้ก็น่ารักดี แต่หน้ายังมีจมูกหมูอยู่มันดูแปลกตามากซ้ำยังคงมีขนสีเหลืองอยู่สองสามเส้นปลิวไหวไปมาอย่างแผ่วเบา นั่นทำไมเจ้าถึงมาอยู่ในถ้ำสมบัติล่ะใบหน้าของเอ้อหมิงมืดมน ท่านปรมจารย์เพียงไอเล็กน้อยและบอกว่ามันเป็นแบบนี้ข้าเข้ามาโดยไม่ได้ตั้งใจคราวนั้นเมื่อท่านมากับเทพสัตว์อสูรอยู่ด้วยกัน ข้ารู้สึกว่าลมปราณของท่านพัดผ่านไปทำให้ข้ากลัวจนตายข้าต้องกลายเป็นกระดูกวิญญาณด้วย ในการเปลี่ยนแปลงในตอนนั้นและข้าก็ไม่สามารถเปลี่ยนกลับไปได้ข้าอยากร้องไห้จริงๆแล้วข้าก็ยืนอยู่ตรงนี้ครั้งนี้เกิดที่คนคนนี้กำลังมองหากระดูกวิญญาณ จากนั้นข้าเลยคุยกับเขาหลอมรวมกับร่างของเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของเขากะโหลกศีรษะไม่สามารถถอดออกได้ใช่ไหมท่านปรมาจารย์สัตว์วิญญาณ เมื่อเอ้อหมิงมองไปที่จิตวิญญาณที่ดูแปลกๆท่าทางใบหน้าของเขาก็สว่างขึ้นทันทีเขาดูมันแล้วมองไปที่เฉียนเล่ย เจ้าสัญญาว่าเขาจะเป็นสปิริตของเจ้าหรือไม่เอ้อหมิงถามเฉียนเล่ย เฉียนเล่ยก็ดูเหมือนจะเห็นผีในเวลานี้เช่นกันตอนนี้มันไม่ใช่แบบนั้นแล้ว ตอนนี้เป็นเพียงชายชราแล้ว ไหนเขาบอกว่าเขาเป็นราชาสัตว์วิญญาณมังกรทองคำศักดิ์สิทธิ์และพรหมจารย์ของเทพสัตว์อสูรตี้เทียนนี้อะไรอะไรอะไรมันคืออะไร ปากของเอ้อหมิงกระตุกเขาอยากจะตบเจ้าตัวเล็กที่อยู่ข้างหน้าเขาจนตายอย่างไรก็ตามเขาได้กลายเป็นกะโหลกของเฉียนเล่ย กล่าวคือถ้ามันถูกทำลายจริงๆกะโหลกศีรษะของเฉียนเล่ยอาจแตกและจบชีวิตลงตรงนี้ ทำไมถึงมีข้อผิดพลาดเช่นนี้เจ้าโจรจอมโกหกเจ้าพวกขยะขณะที่เขาพูดเอ้อหมิงจับหัวใหญ่ของเจ้าตัวเล็กอย่างโกรธจัด โอ้อาอาท่านพรหมจารย์เทพสัตว์อสูรใจเย็นใจเย็นก่อนถ้าข้าตายเขาก็จะตายด้วยข้าช่วยไม่ได้จริงๆหรือจะให้ข้าอยู่ที่นี่ตลอดไปข้าทำไม่ได้จริงๆหลานซวนหยูตกตะลึงเมื่อเขามองไปด้านข้างและคิดไม่ออกว่าเกิดอะไรขึ้น ใบหน้าของเฉียนเล่ยหมองคล้ำมากขึ้นและเขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วมังกรทองศักดิ์สิทธิ์ล่ะราชาแห่งสัตว์วิญญาณพรหมจารย์แห่งเทพสัตว์อสูรอยู่ที่ไหน นี่มันอะไรกันเนี่ย ใบหน้าของเอ้อหมิงแสดงสีหน้าน่าเกลียดมากเขาไม่ได้โกรธมานานแล้วแต่คราวนี้เขาโกรธมากจริงๆเขาหันหน้าของเขาและพูดกับหลานซวนหยูความลับนับร้อยกระจัดกระจายข้าไม่ได้คาดหวังว่าถ้ำสมบัติจะถูกไอ้สารเลวนี้ปะปนมาจริงๆถ้ามันไม่ใช่เพราะว่าพี่ใหญ่ของข้าและข้าได้ตรวจสอบที่นี่ด้วยจิตสำนึกของพระเจ้าและรู้ว่ากระดูกวิญญาณถูกกอมันซ่อนแอบอยู่ข้าก็ไม่รู้ว่าจะสูญเสียไปมากแค่ไหน หลานซวนอยู่รีบถามผู้อาวุโสเอ้อหมิงนี่มันคืออะไร เอ้อหมิงกล่าวว่ามันเป็นสัตว์วิญญาณชนิดพิเศษพูดง่ายๆเรียกว่าอสูรเงิน พูดอย่างง่ายๆมันคือโจรที่สกปรกที่สุดในโลกของสัตว์วิญญาณและเป็นขโมยที่น่ารังเกียจและไร้ยางอายที่สุด หลานซวนอยู่ตกใจเมื่อได้ยินว่ามีโจรในหมู่สัตว์วิญญาณ คราวนี้มันเข้าไปในถ้ำขโมยสมบัติของเราทั้งหมด น้ำตาของเฉียนเล่ยกำลังจะไหลลงมาในเวลานี้เมื่อได้ยินสิ่งที่เอ้อหมิงพูดเขาตระหนักว่าเขาได้พบกระดูกวิญญาณอย่างรวดเร็ว เขายังเข้าใจผิดกับกระดูกวิญญาณด้วยหากเป็นกระดูกแขนขาก็ยังสามารถนำออกและผสมใหม่ได้ในอนาคต แต่เกิดอะไรขึ้นกับกะโหลกศีรษะนี้หัวก็ถอดไม่ได้ด้วยเทคโนโลยีการนำทางวิญญาณในปัจจุบันไม่มีระดับนั้น เมื่อฟังสิ่งที่เอ้อหมิงพูดสัตว์อสูรเงินตัวนั้นไม่ได้พูดอะไรออกมาแต่มันกลับมองดูเขาอย่างน่าสงสารด้วยท่าทางประจบ เอ้อหมิงกล่าวต่อสัตว์วิญญาณตัวนี้พบว่าผู้ชายคนนี้ไม่ต้องการฆ่ามัน ข้าไม่รู้ว่าสิ่งนี้เติบโตได้อย่างไรและแหล่งที่มาของสายเลือดมันก็ไม่ชัดเจน แต่มันแข็งแกร่งโดยเนื้อแท้ความสามารถในการลวงตาของมันนั้นดีที่สุดในการปลอมตัวทุกชนิด หากร่างของมันยังคงอยู่มันสามารถแปลงร่างเป็นรูปร่างใดๆก็ได้ แม้แต่สัตว์วิญญาณที่แข็งแรงกว่ามากก็จะกลัวมันและมันจะใช้โอกาสนี้ในการค้นหาขุมทรัพย์ ขุมทรัพย์สวรรค์วัตถุทุกชนิด เมื่อวิญญาณอสูรของเราพบกับขุมทรัพย์แห่งสวรรค์และโลกพวกมันมักจะปกป้องตัวพวกมันเองและรอให้พวกมันเติบโตก่อนจะเลือกหนทาง แต่ถ้ามันถูกค้นพบมันจะพยายามทุกวิถีทางเพื่อหลอกลวงและรับขุมทรัพย์แห่งสวรรค์และโลก และสัตว์วิญญาณตัวนี้ก็เปลี่ยนไปตลอดเวลาและหายาก คราวนี้มันเข้าไปในถ้ำขโมยสมบัติทั้งหมดของเรา เอ้อหมิงยิ้มอย่างขมขื่นสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างลำบากคงต้องไตร่ตรองไว้ก่อนแล้วจึงจะกลายเป็นกระโหลกศีรษะเพื่อรอโอกาสนี้ ถ้าข้าบีบมันให้ตายตอนนี้กระโหลกของเจ้าก็จะแตกและประมาณว่าเจ้าก็อาจจะตาย ถ้าเจ้าเกลียดมัน มีอีกทางคือหลังจากกลับไปที่สหพันธ์มนุษย์ของเจ้าแล้วติดต่อสำนักถังที่มีเทคโนโลยีการนำทางวิญญาณที่ดีที่สุด เพียงแค่แทนที่กะโหลกศีรษะด้วยโลหะสร้างอันหนึ่งด้วยโลหะหายาก จากนั้นแทนที่และฆ่ามันอีกครั้ง แต่ในอนาคตเจ้าจะไม่สามารถหลอมรวมกระดูกวิญญาณส่วนหัวได้และหัวจะกลายเป็นอุปกรณ์ปลูกถ่ายแทน ถ้าไม่อยากทำก็ได้ แต่สิ่งนี้ความสามารถในการแปลงร่างของมันแข็งแกร่งมาก และพลังจิตของมันก็ไม่ได้อ่อนแอข้าแนะนำให้เจ้าทำหากไม่เชื่อเจ้าสามารถเปลี่ยนได้ เฉียนเล่ยกำลังร้องให้มองดูสัตว์อสูรเงินในมือของเอ้อหมิงอย่างขมขื่นเขาอยากจะฆ่าสัตว์วิญญาณตัวนี้ทันที คนมากมายเจ้าไม่หลอกทำไมต้องหลอกข้า